ฮักบอลไทยChannel สวัสดีค่ะ ดูชัดๆ ช้างศึก เสียเปรียบเข้ารอบ คัดบอลโลก อย่างไรหลังเกาหลีเหนือถอนทีม ก่อนรับชมรับฟังคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ หลังคณะกรรมการจัดการแข่งขันของฟีฟ่าชี้แจงหลักเกณฑ์คิดคะแนนอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุดของการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 หลังจากที่ประเทศเกาหลีเหนือยืนยันการถอนทีมเข้าร่วมการแข่งขัน โดยในกลุ่มของเกาหลีเหนือเอง กลุ่ม H จะคงเหลือการแข่งขันเพียง 4 ทีม และผลการแข่งขันทั้งหมดของทุกทีมที่พบกับเกาหลีเหนือจะถูกยกเลิกผลการแข่งขันทั้งหมด สำหรับกลุ่มอื่นๆที่มี 5 ทีมยังคงแข่งขันกันตามปกติจนครบโปรแกรมการแข่งขัน ทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติส่วนทีมอันดับ 2 จะต้องมาเทียบคะแนนกับทีมในสายอื่นๆ การคิดคะแนนอันดับ 2 เมื่อเทียบกับสายอื่นๆ จะตัดผลงานการเจอกับทีมอันดับสุดท้ายทั้ง 2 นัดออกไปทีมที่มีคะแนนดีที่สุด 4 หรือ 5 ทีมจาก 8 ทีมไม่รวมกาตาร์จะผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้าย จากประกาศดังกล่าวกรณีที่ทีมชาติไทยจบอันดับที่ 2 ของกลุ่มจะค่อนข้างเสียเปรียบทีมในสายอื่นๆ เนื่องจากคาดการณ์ว่าในสายของทีมชาติไทย ทีมชาติอินโดนีเซียจะเป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่ม เทียบกรณีที่ทีมชาติไทยเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มในกรณีที่คิดคะแนนแบบเดิมกับแบบใหม่ จะเกิดการเสียเปรียบอยู่พอสมควร โดยยึดจากกรณีที่ไทยต้องเก็บ 7 หรือ 9 คะแนนจะการันตีคว้าอันดับ 2 ที่ดีที่สุดเป็นอย่างน้อยในทางทฤษฎี หรือกรณีที่แย่ที่สุดไทยต้องเก็บ 6 คะแนน กรณีคิดคะแนนแบบเดิมถ้าไทยเก็บ 6 7 9 แต้มจากเกมที่เหลือ คะแนนรวม 1 4 1 5 1 7 คะแนน คาดการณ์โซนคะแนนที่ปลอดภัยเมื่อพิจารณาจากคะแนนของทีมสายอื่นๆอยู่ที่ 17 คะแนน โซนได้ลุ้นเข้ารอบอยู่ที่ 15 คะแนน กรณีคิดคะแนนแบบใหม่ ตัดการเจออินโดนีเซีย ถ้าไทยชนะอินโดนีเซียเกมที่เหลือไทยต้องเก็บคะแนนจากเกม UAE มาเลเซีย 4-6 แต้ม คะแนนรวม 9-11 คะแนน หลังตัดการเจออันดับสุดท้าย ถ้าไทยไม่ชนะอินโดนีเซียทีมไทยต้องเก็บ 6 แต้มจาก UAE มาเลเซียเพื่อขึ้นไปอยู่อันดับที่ 2 เพื่อลุ้นเข้ารอบเท่านั้น คะแนนรวม คาดการณ์โซนคะแนนที่ปลอดภัยเมื่อพิจารณาจากคะแนนของทีมสายอื่นๆอยู่ที่ 12 คะแนน โซนได้ลุ้นเข้ารอบอยู่ที่ 9 คะแนน นอกจากนี้ยังมีปัจจัยในสายอื่นๆสำหรับทีมที่อันดับสุดท้ายของกลุ่มยังไม่แน่นอนว่าจะเป็นใครอีกด้วย สำหรับคะแนนอันดับ 2 ที่ดีที่สุดพิจารณาจากทีมที่เข้ารอบจากการคัดเลือกปี 2018 และตัดการเจอกับที่อันดับสุดท้าย ในกลุ่มที่มี 5 ทีมจะมีคะแนนอยู่ที่ 11 คะแนน ทั้งนี้สถานการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นเมื่อทีมชาติไทยจบอันดับ 2 ของกลุ่มหลังแข่งขันครบ 8 นัดแล้วเท่านั้น โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ของทีมชาติไทยมีดังนี้ วันที่ 3 มิถุนายน 64 ทีมชาติไทยพบอินโดนีเซียเวลา 23.45 นาที ณ สนามอัลมักตูม วันที่ 7 มิถุนายน 2564 UAE พบทีมชาติไทยเวลา 23.45 นาที ณ สนามซาบีล วันที่ 15 มิถุนายน 2564 ทีมชาติไทยพบมาเลเซียเวลา 23.45 นาที ณ สนามอัลมักตูม ทั้งนี้ไทยรัฐทีวีช่อง 32 จะถ่ายทอดสดให้ชมทุกนัดเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา 23.10 นาที และสามารถรับชมออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันวีวี ขอขอบคุณข่าวสารดีๆจากไทยรัฐออนไลน์ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องฮักบอลไทยChannel กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆเป็นประจำทุกวัน ขอขอบคุณที่ทุกท่านรับชมคลิปนี้จบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
Niggas in my grill tryna phase me.